เอาพี่น้องเฮ็ดหยังบาดนี่ อืม
โอ้ทางทีมงานไอ้แก้วเปิดเพลงม่วนเนาะ
โอ้เป็นไปแล้วบัดนี้เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
พวกแน่พวกอยู่เพื่อนพวกเต้นเยอะๆอยู่พวก
อ๋อ
พี่น้องเลย
อืมอ่าอ่าอ่า
เอฟซีเบิ่ง
ลองมาตู้ลองมา
ไป
นี่นี่นะ
สด
ขอโทษ
นี่น้ำนี่
ข้าวมันใหญ่หรือบ่
โทษขออภัยนำคนที่บอกกินเพชรขาดบอกเพชรน้อยอันนี้
โอ
ลืมชื่อ
โอ้้ตัว
เด้อ กระตาเด้อ ไปแม่บัดนี้
โดย โดยโดยโดย
แก้มแก้ม
อ๋อ
นี่ลูกลูก ไปเอามาพริกให้เพิ่นแน่อยู่ในอนาซาน
อันนี้เฮาหาขาแก้มมันนี่
เอา
อืมสดข้าวมันใหญ่หรือบ่ไอ้ตูไอ้ตูซิด
แม่น
อ๋
อย่าลืมพันเมลนะ
เด้อ
ให้ตู้ลง
ตู้
อ
มาได้ไหมโอ้โอ้โหื
อ ม อืม
ยังยังบ่ได้กิน
เอ้ยเบิ่งให้หน่อยเด้อขอยันแมว
โดยข่อยสิเบิ่งอยู่ดอกคำ
เอาให้เพิ่นนะลูก
แมวกินข่อยก็สิ
นี่ตู้นี่นี่นี่
เบิ่งซื่อๆ
บ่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 กินตอนนี้ก่อน
อืม
เอานะเบิ่งให้แน่เลย
ตัดแก้วใส่
ข้าวอ้ายเอ้ย
อื ม
ท้องอันนี้
อืม เป่าให้ยังอะน่ะ
เออบนห้อนเนาะ ดูพี่น้องมาคำแรกแข่งมาน
อื มอืม กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คนเบิดสู่หม่องสู่บ่อนว่าจะอยู่ประเทศลาวประเทศไทยและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องตูบี้ปันสุขอีกแล้วพี่น้อง คือมาพบมาพ้อกับน้องตูบี้มื้อนี้ก็ยังอยู่เฮือน สาวบัวคือเก่าครับพี่น้อง อ่าทางทำบิดว่าทีมงานปันสุขว่า ทีมงานของ ตูบี้แหละเนาะว่าจะไปอ่า อัปเดตเพื่อนน้องนุ่นพี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่ได้ไปเพราะว่า ทางอ่าทีมงานสร้างแก้วเพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้องบ่มีไผอยู่เลยอยู่บ่อยู่เรือนน้องนุ่นก็เลยว่า อ่ะเดี๋ยว เอาเป็นว่ามื้ออื่นพี่น้องทางอาตุซิดเพิ่นสิสั่งเครื่องสั่งอุปกรณ์เข้าบ้านน้องนุ่นแล้วสิไปอัปเดตบัดเดียวเลยเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องก็ถ้าติดตามผลงานผลงานของทีม งานเฮาได้เนาะพี่น้องเนาะ ยามมื้ออื่นเฮาก็สิ พาพี่น้องไปอัปเดตอ่าบ้านน้องนุ่น แต่มื้อนี้พี่น้องทางอ่า น้องตูบี้ก็ สิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปหาสาวบัวเพิ่น คือเก่าเนาะพี่น้องไป ไปอ่า เบิ่งพี่น้อง ทางอัศระ ทางทีมงานนะ สร้างแก้วเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้คนดินเขาถือว่าจากแล้วเลยพี่น้องแต่ก็ เฮาก็สิได้กินข้าวเที่ยงอยู่เรือนสาวบัวเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้โอเคพี่น้องก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่อ่าผู้ใหญ่ใจดีที่ สนับสนุนทีมงานเฮามาตลอดเนาะและคอย support อ่าสาวบัวเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืน ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้ออ้ายเอ้ย อ้ายให้มาส่ำนี้ก็ขอให้กลับไปหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่า โอเคพี่น้องเดี๋ยวน้องตูบี้สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งอ่า ทางทีมงานสังเกตว่าเพิ่นคนดินเขาฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็สิพาพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศอ่าเฮากินข้าวเที่ยงไปกินข้าวเที่ยงนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยไป อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง อืมเพิ่นก็คนดินเขาป้าแล้วแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ยเนี่ย อืม เพียงแล้วพี่น้องบ้านนี้ มีแต่ว่าคนให้มันแล้วเพียงกันเบิดเนาะพี่น้องแล้วเพิ่นก็น่าจะบ่มน้ำ ประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวน้องตุบี้สิเข้าไปถามเพิ่นเนาะ โอ้โอ้ถือว่า อยากแล้วเด้เนาะพี่น้องเอ้ย อืมถือว่าไวอยู่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวน้องตุบี้ไปหา ทักทายอ้ายเพิ่นเนาะ อืม โอ้แต่ว่าบ่อนนี้นี่อยาก นูนๆอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย อืมตูดลงเลยได้บ่นี่เนาะ <laughs> เอออีสังเด้บาทนี่ อีสังบาทนี่ เอ้าสบายดีเด้อบ่าวเก้า
เอ้า โดยสบายดีน้องโทบี้
อืมจะมาแต่ดนแล้วบ่
มาแตลดแล้วข่อยนะ
อืมจะมาเห็นยังอ่ะนี่
ฮะ
มาหยัง
มันเรียกของข่อย
อืม
<laughs> ก็มาส่วนนินซอยเพิ่นนี่แหละน้องโทบี้
อ๋อโดยโดย กินข้าวกินน้ำเลยบ่เจ้า
กินแล้ว
หืม
กินแล้ว
อืมข้าวข้าวเช้า
แม่นข้าวเช้ากินแล้ว
อ๋อข้าวเที่ยงถ่ากินจุนำกันเด้อ
โดยโดยโดย
ถ่ากินซอยจุนำกัน
โดยโดยน้องโทบี้
ฮะ โอ้สบายดีเด้ออ้ายเด้อ โอ้โห สบายดีสบายดี
ตัดตัวกินเมื่อยแล้วแล่นรถสิบล้อบ่ไหวละ
โอ้ ในเราสิรอบเอาไว้เลย
บ่ไหวแล้วเมื่อยพักนำหรอกหลายชั่วโมงแล้วแล่นมานี่ก็ได้
อื ม หลายชั่วโมงแล้วบ่
แม่น
สิแล้วแล้วบ่ล่ะคนดินเขานี่ไอ้
ยังยัง
ยังอีกครึ่งหนึ่ง
ยังอยู่เครื่องหนึงมานี่ละมาใส่ห้อง
อืมคือเราเห็นบ่อนนูนๆให้สิปรับอีกบ่บ่อนนูนกะ
ปรับแล้วปรับลงมาใส่ตัวรูปเด็กให้มันเสมอกันนะ
อ๋อ แต่อันคนดินเขาเรียกอะไรเฮ็ดหยังต่อบัดนี้
เบิกเงิน
ฮะ
เบิกเงิน
เบิกเงิน <laughs> เบิกเงินได้เพิ่นว่า เบิกไปไสน่ะไปเปย์ผู้สาวบ่
หาบุญบ้านมื้ออื่นพอได้พาผู้สาวไปเด่น
บุญบ้านอื่นเนี่ย
โอ
พาสาวไปกินขนมนะ
้ บุญยังอ้ายน่ะ
บุญยังเพิ่นเอิ้นบุญกฐินบ่บุญ
บุญกฐิน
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 โอ
บุญกองเข่านะ
้บุญกฐิน คือได้
มื้ออื่นก็ซอยจุกันน้องตัวบี้มื้ออื่นก็ได้
หมื่นก็ค่อยจูอีก
โดยมื้ออื่นก็ซอยจุ
ตูดอีกแล้วข่อย อื
จุตลอดนะ
ม
<laughs> เมื่อจุลจ้ำเลยบาดนี่นะ
<laughs> โอ้จำแล้วก็ใส่ปากเลย
<laughs> โดยแม่แล้ว
อืม <laughs> คือ
จำถ้วยก่อนได้จึงใส่ปากเนาะ
โดยเพราะว่าเป็นงานงานบุญบ้านอย่างที่ละเพิ่นประเพณีบ้านเฮากันเนาะมันก็
ไอ้บะ โดย
มันก็ แบ่งพูดกันหาข้าวลงงัวตัวควาย
อ๋อแบบ ขางัวขาควาย
แม่น
โอ้
แล้วก็แบ่งพูดกัน
คือสิคักเนาะคือเพิ่นได้เฮ็ดทุกปีบ่อ้ายบ่เก่า
โดย เฮ็ดทุกปีเฮ็ดทุกปี
อืม
เป็นงานประจำหมู่บ้านแล้วมันก็เฮ็ดทุกปีหั่นน่ะน้องตะเบีย
โอ้อยู่อันอยู่วัดบ่คือว่าอยู่ไสเพิ่นเฮ็ด
อยู่อยู่วัด
อยู่วัดบ่อนน่ะดงหมะแงวฮะ
แม่นแม่น
อ๋อ
บุญก็อยู่วัดตัวเจ้าก็ได้เจ้าก็ทางถามเท่านี้เนาะ
บ่จังว่าเพิ่นเฮ็ดอันอยู่
บ้านบ่มีเนาะ
บุญ
แถวอันน่ะ
ในบ้านนี่มีมีแต่กินซีนแหล้วเนาะ
บ้าน
อืมแต่ว่าบุญนั่นแถวในเมืองนี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดได้แบบนั้นเนาะเพิ่นบ่ได้ขางัวขาควายได้บาง
แม่นแม่น แม่น
แค่แบบแถวในเมืองค่ะ
บ่คืออยู่บ้านนอกเฮา
โดยแต่ แต่แถวบ้านนอกเขานี่ป้าแบบกินนี่เต็มที่เลย
โดยโดย
เรื่องซีนนี่ แต่ว่าแถวในเมืองนี่เพิ่นจะเน้นแบบ อ่าเครื่องดื่ม
แม่นแม่น
คือแถวอันเขต
ตู้เนาะขนมบ่
แม่นแถวบ้านนอกเขาโอ้ยเช็ดเช็ดเช็ดบัดนี้
ลม
<laughs> ลมพัดจนปลิวเลย อืมเอ้า ลุยต่อแล้วบ่บาดนี้ อ๋อ
ตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวถึงเวลาซอยจุหมดแล้ว
อ๋อ อ่ะอ่ะสวด เฮ็ดจังหน่อยก็ได้กินแหละสิแล้วแล้วนี่
เลย
ก็ถือว่าเฮ็ดถ่าเนาะโอ้บอกก้าวมาซอยพร้อมพี่น้องเอ้ย
โดย
ยังไวแล้วบาทนี้
มาซอยนั่งเบิ่งคอยนะ
โอ้ใส่นางเบิ่ง
แม่
ดีใจนำบ่เก่ามาซอย
อืม ใส่นางเบิ่งพุ่นน่ะ
เจ๊กระดุมมันลูกก่อน
โอ้ เอ้าบัดนี้มาสี่คนบ่
โอ้ย
โอ้จังพอจังไวเนาะ เพิ่นซอยกันพี่น้องเอ้ย ยังบ่พากันหิวข้าวบ่ซะ
อยู่อยู่
หิวอยู่ อืมเอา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  เอามื้อ มื้อเฮ็ดแล้วนี่จะกิน <laughs> อ่ะหยอกหยอกเนาะจังหน่อยเพิ่นเฮ็ดข้าวแล้วก็กินเลยนี่พากินพร้อมกัน อืมพี่น้องเอ้ย เบิ่งถือว่าเพียงกันแล้วบาดนี้ เฮ็ดเฮ็ดบาดนี้ ไอ้ก้าวเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องอ๋อ เฮ็ดมันจะสิขึ้นได้อยู่บ่บาดนี้ เฮ็ด
รักแล้ว
ลองมันนั่นปีนทับเจ้าใด
ขึ้นอยู่บ่นี่นะเนาะ
มันปีนทับเจ้าใด
เออขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
โอ้ แห้งอะไรอันนี้
บ่เก่ามีแห้งบ่ขึ้นบ่ได้แล้ว
โอ้น้องตัวบี้เหรอน้องตัวบี้แล้วกลัวข่อยเองน้องตัวบี้นะคนโตมันง่ายนึง
โดย <laughs> โอ้ยเบิ่งแขน เบิ่ง
ข่อยแล้วตัวน้อยกว่าน้องตัวบี้อีกข่อยนี่นะ
<laughs> อืม ขออนุญาตมันทับปีนอยู่เอออย่าอย่ามันปีนทับเจ้า
โอ้ย
<laughs> โอ้บัดนี้ซองล้อเลยเนาะ
สองล้อไว้หน่อยเด้ไปเอามาใหม่
โอ้
นะ
โอ้น้อง
เจ้ากินทางนั้น
เฮ็ดเฮ็ดบาดนี้
ยังจับแต่งนั่นอยู่
อ่าสิแล้วแล้ว
เดี๋ยวการสองซัมเมอร์ก็ได้เทแล้วน้องตะเบีย
โอ้เพื่อนเอาดินเขาแล้วเลยเทเลยบ่
แม่นเขาก็เทพื้นแล้วบาทนึง
อืมบ่ได้บวมโบมน้ำบ่สาย
เพิ่นก็สิเทกันหน่ะบางทีก็ก่อฝาแล้วเพิ่นก็เท
อ
ก่อืฝาแล้วพุ่นละ
ม เทกันเปื้อนบ่
แม่น
อืม อ่ะจังได้ก็สู้ๆเนาะ
โอ้ย
เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจให้ อ้ายๆเพิ่นเด้อเม่นมาให้กำลังใจกันหน่อยเนาะ
โอ้ย
อืม อ่ะโอเคสพี่น้องเดี๋ยวอ่าตัดภาพไปตอนที่ กินข้าวเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสบายดีเด้ออ้าย โอ้ยอืม อ่ะเดี๋ยวน้องตุบี้สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอ่า ทางสะบัวเพิ่นเฮ็ดกินอยู่เทิงเฮือนมาแหละเนาะ อืม ไปพี่น้องโอ้โอ้โอ้ย อืม เอ้า ผู้ใดนี่สบายดีเด้อไอ้ตุซิด
นั่งตัดคลิปก่อนพี่น้องเลย
อ๋อ
เนาะนั่งตัดคลิปก่อน
โดยโดยสะบัวเพิ่นนั่นเฮ็ดกินอยู่ในผู้บ่
แม่นไปเลิศผู้อยู่ชานผู้
อื มเอ้าสบายดีเด้อน้องล่ะ น้องกุ้งน้องแกมอืม ใส่แม่เจ้าอยู่ไสอะน่ะ
อยู่ซ่า
ซาน
อ๋อพี่น้อง สบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
สบายดี
อืมเพิ่นก็เฮ็ดหยังกันนี่แม่ตู้
เป็นลาบที่
โอ้เจ้าเฮ็ดลาบซีนบ่
โดย
อ่า <laughs> อาจุดซิดเพิ่นว่าจะดำนาบ่แม่นนะ <laughs> อืม <laughs> อ่าผู้ใดซะพี่น้องอันนี้อ๋อ เอ้า สบายด
สบายีดี
ไอ้ตุคำสบายดีสาบัว
น้องตะบี้ แล้วแล้วน้องลาเอ้ย
โอ้แล้วเลย
โดยไม่ได้ว่าเตรียมถ่าย
ไปใช้อะน่ะมีหยังแหน่นี่
ยกไปสร้างอันนี้ซอยจุเพิ่นว่า
อ
เออื
มซอยจุ
เฮ็ดสอง โดยเฮ็ดเฮ็ดสองผ้าเนาะ
โอ้
หากาเด้อ
เฮ็ดสองผ้าให้
โดยโดยเอ้าโอ้
ให้สร้าง ยังอ่ะ
โอ้โอ้
เออ
อืมอันนี้ก็คือพักบ่
แม่น
อ๋อ
พักแต่ว่าเบิ่งสิเด็ดไปใส่ลาบก่อนหรือว่าบ่ต้องใส่ดี
อืม มีน้ำต้มพร้อมบ่น่ะ
แม่น
ต้มยังอันนี้สาบัว
อันต้มอันเอ็นมันหั่นแหละ
โอ
เขาไม่ได้ถ่ายนะเนาะ
้
เอาแล้วเอาแล้ว
เขาไม่ได้ถ่ายถ่ายลาบลาบลาบกับแม่เพิ่น
คือตอน อ๋อทาเต
แล้วก็ โดยแล้วก็ยกเลย
คือแล้วบ่แล้วเนาะเจ้าเห็ดนี่อ๋อนี่แต่ว่าทาลาบน้ำในตู้เพิ่นเฮ็ดได้แล้วก็ตักใส่จาน
แม่แรกมาแล้วน้องตะวี แม่ ตั้งแต่จานไปสู่ทางเสิร์ฟเลยทีนี้
เสิร์ฟ อื ม
มีแต่ว่า เอินช่างมานั่งรถบัดนี้เนาะ
โดยโดยโดยอาซาพี่น้องเอ้ย พี่น้องตุบี้ชี
ไปบอกช่างเด้อ
ไปเบิ่ง โดยไปบอกสร้างแล้วไปเบิ่งแม่แม่ตู้เพิ่น
เอาถ้วยมาลูก
เฮ็ดลาบพี่น้องอืม
เอาถ้วยกระตุกมา
แซ่บแล้วบ่แล้วแล้วบ่นี่แม่ตู้
จังว่าได้แล้วบ่แล้วเลยเอาถ้วยมาล่ะไป
อืม ฮะ
เด้อเอาถ้วยมาเด้อก็กระตุกเด้อ
โดยโดยโดย
ตู้ออกมาแล้ว
เอาเลยไหม
อืม <laughs>
เฮ็ดทองผ้าเหรอ
อ๋อเห็ดลาบสุกคือลาบดิบอันนี้ไหมตู้
ดิบ
ดิบอืมโอเคโอเคจ้ะโอเคพี่น้องเดี๋ยว
มาล่ะ
ตัดภาพไปอีกทีตอนกินข้าวซะพี่น้องเลยเอาพี่น้องเห็ดย่างบาทนี่อืม
โอ้ ทางทีมงานไอ้แก้วเปิดเพลงม่วนเนาะ
โอ้เป็นอะไรปะนี่เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
พงแน่ผู้อยู่เพื่อนผู้เต้นเยิบๆอยู่ผู้
อ๋อ
พี่น้องเลย
<laughs>
กินข้าวก่อนข้าวเที่ยงพี่น้อง
อ่าอ่าอ่า
ไปยกไปเลยบาทนี่
ไปอยู่ไปเลยบ่
มา
จะอยู่ไปเลยเจ้าอ่อนกายเฮือนบ่ได้ได้
แม่ต้องตะบี้ยกตัวนี้ไปให้สร้างไปให้สร้างเนาะ
โดยอ่ะไปก่อนก็ได้ซะ
นี่ให้สร้าง นี่ให้สร้าง
อืมของสร้างเลยเนาะ
แม่น
ตัวนี้แหละของอัน
ของเฮาเองของทีมงาน
อืม อืมเปิดเบิ่งนี่อ
เอาใส่แล้วบ่พักนะฮะ
ใช่แล้ว
ืม
อ่ะ
กุ้งกุ้ง
อ๋อพี่น้องเอ้ย
ไปต้องสิเฮ็ดจุให้เบิ่งนี่
โอเคพี่น้องบาทนี้ตัดภาพมาแล้วเรียบร้อยบาทนี้อืม
กินเบิ่งมา
<laughs> อีสังอันนี้
เบิ่งสิกินให้น้องกระบี่เบิ่ง
อืมอ่ะอ่ะอ่ะ
เอฟซีเบิ่ง
ลองมาดูลองมานี่นี่นะ
สด
ขอโทษ
นี่น้ำนี่
คันมันใหญ่หรือบ่
โทษขออภัยนำคนที่บอกกินเพชรขาดบอกเพชรน้อยอันนี้
โอ
ลืมชื่อ
โอ้้ต้อง
เด้อตาเด้อ
โดย
ไปนี่ได้บัดนี้
โดยโดยโดย
แกมแกม
อ๋อ
นี่ลูกลูก ไปเอามาพริกให้เพิ่นแน่อยู่ในอนาชา
อันนี้เฮาเฮาขาแก้มอันนี้
เอา
อืมสดคำใหญ่หรือบ่อันไอตุไอตุซิด
แม่น
อ๋
อย่าลืมพัก
นั่นเด้อ
ไม่กุ้งลง
ในน้ำเลยดู
อ
มาได้ไหมโอ้โอ้โห
อื มอืม
ยังยังบ่กิน
เอ้ยเบิ่งให้หน่อยเด้อขอยันแมว
โดยขอยสิเบิ่งอยู่ดอกคำ
เอาให้เพิ่นนะลูก
แมวกินข่อยก็สิ
นี่ตู้นี่นี่นี่
เบิ่งอยู่ซื่อ
บ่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 กินตอนนี้ก่อน
อืม
เอานะเบิ่งให้นี่เลย
ตักแก้วใส่เลย
ข้าวอ้ายเอ้ย
อื ม
ท้องอันนี้
อืมเป่าให้ยังอะน่ะ
เออบนห้อนเนาะ
<laughs>
ดูพี่น้องมาคำแรกแข่งมัน
อืมอื้อหือ
เบิ่งบอกตู้คำเห็นน้ำ
เอ้า
เอาที่
อืมเป็นอะไรข้อมูลสุกบัดนี้
เองอาบุ
เป็นไงตู้
อืม
รสชาติ
ยังอืม
น้องตุ้ยบอกว่า
เฮ็ดบัดนี้ไอ้ตุคำก็สิเฮ็ดให้เบิ่งอีกพี่น้องบัดนี้
เราจะทำเห็ดแบบห่อเนาะ
อืม สีมือไผล่ะนี่ฮะสีมือไอ้ตุคำเนาะเป้า
ก็จะเฮ็ดเหี่ยวเด้อ
โดยโดย
<laughs>
เอามาห้องมาห้อง
อ๋อคำใหญ่ๆเลยเอาเอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนำกันนี่เนาะ
นี่พี่น้องมามา
อืม อือหือ อืม
อืมหนังกรอบกรอบแล้วนะ
อืม
คือรีมาเฮือนนี่ไม่ได้
เอาลงไปล่าง
เฮ็ดน้อย
เอาลงไปลุ่มกู
อ่ะพี่น้องเอ้ยบาทนี่
โทษเด้อ
โดย หาสะบัวบ่กินนำกันบ่
เอาลง กินเลยกินเลย
อืมกินเลยมันสิอันน่ะบ่กินเลยพอกินคันกินข้าวกินลาบนี่มันสิแซ่บ
อืมกินเลยเพิ่นว่าเนาะ
<laughs> กินเลย
อืมตักอีกน้องเลย
อื
ตัวตัวแบบนี้รสนี่นี่
ม อื
มันจังแบบว่ากบเกลื่อนแบบความที่ว่า
ม
เขาเนาะเขาเข้มข้น
ความคาวของ ของอ่าซีนนะนะของตับ
โดย
แต่ว่าก็บ่ได้คาวดอกหวาน
ค่อยว่าข้าว
ข้าวเดี๋ยวเบิด
<laughs> แม่น
นี่พี่น้อง
อ๋อ
อืม
เอาขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องคันว่าไผบ่กินดิบเนาะ อ๋ออืม
ใช่ค่ะเพื่อจะลูก
อ่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็น้องตุบี้ก็ขออนุญาต
ถ่ายอีกก่อน
<laughs>
น้องก็มีถ่ายอีกก่อน ถ่ายไปเรื่อยๆเถอะ
ขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวอ่า
ถ่ายไปเรื่อยๆก่อนน้องตัววิ อย่าพึ่งปะครับเอ้ย
<laughs>
บ่ได้วิวได้
โอเคโอเคเนาะ
บ่ได้วิวได้อย่าพึ่งปะ
เออขอสิเอ็นถ่ายพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวจะกิน อืม
อืม เอาถ่ายได้เข้าเลยเนาะ
อืม ยังยังบ่มาอีก
น้อยแม่ไปยังช่วยอยู่
ใจเย็น
โอเคพี่น้องอ่าตัดภาพไปตอนที่
แป๊บนึง
กินแล้วเลยบาทนี้ น้องเฮาสิพามาเบิ่ง ทางอ้ายสร้างเพิ่นบาทนี้อืม เป็นอะไรแซ่บอยู่บ่
หลายน้องหลาย
โอ้เบิ่ง
มามามา
หมดแล้ว โดยเอ้า
พักเบิดเลย
ผักเบิ่แล้วอีกบ่
ได้นั่งเบิ่ง
เอาอิ่มอยู่บ่นี่ยังอยู่ในเทิงเอาอีกบ่
พักบอก
โดยผักก็มี
เอาพักแล้วเอาอยู่พัก
อยากได้แต่พักนั่นแหละ
โดยโดยเดี๋ยวเอาแปลมาให้
เออ
อ่าแบบนี้พี่น้องเอ้ยน้องทบีขอแปลผักมาให้เพิ่นก่อน ผักผักเอาผักให้หน่อย
พักเบิดบ่
แม่นเอาแต่ผักบ่ไอ้ซีนก็ยังระดับซีน รับซีนนะบ่ เอารับซีนพร้อมเด้อ
มื้อบ่
โดยรับซีนกับผักอีกหน่อยหนึง
แม่นี่อย่าท่วง เมื่อนี่ลืมไม่เอาหยัง
อืม มา มาเดี๋ยวขอยอมให้เพิ่นก็ได้มือเดียวก็ได้ความกับบริกิน
ผักเนาะจ้าเนาะ
โดย โอ้พี่น้องผมเต็มถ้วยเต็มซามพี่น้อง อ่ามาอีกบาทนี่ จัดไปเลย
ใจขอบใจ พอดีใส่กับข้าว
มา
อื
ห่อนบัดนี้
ขอบใจขอบใจ
ม
อืมเอาตัวนั้น
กินกินกินให้อิ่มมาเลย
โดย
เดี๋ยวสิได้มีแฮงเฮ็ดเวียก
โอ้มาพริกดิบไก่มีบัดนี้กัด
โดย
แม่นมีเอ้ากินนี่บ่มีบ่
บ่
โอ้สงสัยเพิ่นลืมเอาให้ อื ม คักอยู่บ่
ขาดครับขาดลายน้องหลาเลย
อ๋อ
ผมขอบใจหลาย
<laughs> เอากินกันสามคนบ่ซะ
แม่น คนอิ่มเลยเมื่อละ
คนหนึ่งเมื่อแหละ
อื
เมื่อแล้วบ่
ม
เมื่อละ
ติดรถเมื่อแล้ว
เมื่อแล้วเนาะ
ครับมื้ออื่นจะกินไหมเพิ่นว่าทางสะบัวเพิ่นว่ามื้ออื่นนี่มีขาสดๆเลย มื้อนี้กินคักๆเลยมื้ออื่นนี่
บ้านได้เนาะมื้ออื่น
โดย
บ้านเล่าแล้วเนาะ
แม่น ฮะทางน้องตะบี้ก็สิมาตู้น้ำเพิ่นอีก
<laughs> สูตรขาดแล้ว
โดยส่งขาดมาเลย อืม
คือกินจนชมขาด
อ่าๆกินซะเดี๋ยวน้องตะบี้ขอไปเบิ่ง
โดย
พา เอฟ ซี ไปเบิ่งทางเฮือนกันเด้อ
โดย
โดย อ่าพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องเฮือนที่ว่า เพิ่นว่ายังบ่แล้วที่ว่าหลังคานะพี่น้องเอ้ย ก็นี่ๆอยู่ข้างนี้มันก็สิมืดไงพี่น้อง นี่นี่เหลือแต่น้อยเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ยที่ว่ายังบ่แล้ว ยังเหลือบ่อนเดียวนี่อีกพี่น้องเหลือน้อยเดียวนี่แหละ ก็ใกล้น่ะก็แล้วบ่แล้วพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ อ้ายใหญ่อยู่ทางต่างประเทศเนาะทางอ้ายตุสิทธิ์เพิ่น ก็เพิ่นสนับสนุนทีมงานเฮามาโดยตลอดแล้วก็ ช่วยเหลือสาวบัวถึงสิบ่เคยเห็นหน้าบ่เคยรู้จักกันมาก่อนเนาะแต่เพิ่นก็ช่วยเหลือ แบบเต็มที่เลยพี่น้องขาดเหลือหยังก็เพิ่นก็ช่วยนับแต่ อ่าอาหารการกินแล้วก็ กระบงอ่า ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะพี่น้องที่ เพิ่นซื้อมาให้นับแต่ปูนนับแต่ดินสอดินทรายสั่งเพิ่นซื้อมาให้เบิดเนาะพี่น้องก็เป็นอ้ายเพิ่นผู้เดียว แต่นั้นก็ขอให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนเด้ออ้ายเอ้ย กา หากว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดอยากสมโพธิอยากสมทบทุนเนาะช่วยเหลือทางอ่าสาวบัวอีตนสงสารเพิ่น ก็ ทักเฟซทักไลน์ส่วนตัวน้องตุบี้มาได้เนาะพี่น้อง เพื่อจะได้อ่า ซอยกันผู้ละเล็กละน้อย พอได้อ่าค่า อันดินบอกดินบล็อกก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง ค่าปูนค่าหยังบางเทื่ออันบ่พอเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวน้องตุบี้ก็ คันมีผู้ใหญ่เพิ่นสมทบทุนมาน้องตุบี้ก็ สิเฮ็ดอ่าเอามามอบให้ทางสาวบัวเพิ่นไว้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะพี่น้องว่าจากสวัสดิ์เป็นอ่าอันหยังก็ได้เนาะพี่น้องแล้วแต่สะดวก อ่ะ โอเคพี่น้องก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนำที่รับชมคลิปน้องตะบี้แต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณา ที่สำคัญนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้น้องตะบี้หน่อยเด้อเพื่อสิได้เป็นกำลังใจและมีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้องเอ้ย อ่าคันว่าน้องตะบี้ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้น้องตะบี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี